ยายเจิมสิพามาเก็บ ไอ้สตรอเบอรี่รอบสามเลยจ้ะทุกคน เดี๋ยวยายเจิมถ่ายให้เบิ่งอัน ถ่ายวิวบรรยากาศให้เบิ่งก่อน มันฝรั่ง มันฝรั่งเป็นดอกแล้วจ้ะ เริ่มเป็นดอกแล้ว มันฝรั่งเริ่มเป็นดอกแล้ว แล้วก็ลงหัวแล้วตัวน่ะ Strawberry สตรอเบอรี่แดงคัก มื้อนี้ยายเจิมสิมาเก็บรอบที่สามจ้ะ รอบอันสองอัน รอบสองยายเจิมก็เก็บไปแล้ว ถ่ายอันคลิปอยู่ แต่หากว่ามันมืดนะจ๊ะ แนมบ่เห็น ยายเจิมว่าสิบ่เอาลง ยายเจิมสิเอาลงอันคลิปนี้ละจ้ะ พาทุกคนเก็บ โอ้ย แดงคักแดงแน่ทุกคน สะออนบ่จ้า เบิ่งดูพุ้นน่ะ อุ้ยเนาะ ไงทุกคนมาเห็นเลย แบบจริงๆ นะจ๊ะ หน่วยนี่ ใหญ่คักใหญ่แน่ เดี๋ยวเจิมสิพาเก็บจ้ะ เอาอันนี้ก่อน ยายเจิมสิพาเก็บ ยายเจิมมันพามาเบิ่งอีหยังก่อนเด้อจ้ะ นกมันสิกินเบิดแล้วเนี่ย เบิ่งอีหยังวะติ เนี่ยจ้า เชอรี่ เชอรี่ เชอรี่แดงแล้วจ้าทุกคน เห็นบ่พุ้นน่ะ บัดนกมันมากินแล้วจ้ะ มันยังบ่ทันสุกแดงเลย อันที่จริงมันแดงแล้วมันก็สีดำเด้ แต่มันสิเหลือนกบ่เนี่ย นกสิมากินเบิดแล้ว นกมากินเบิดจากยายเจิมแล้วนี่ เอ้ย ว่าสิเอาไว้ทุกคนนั่น เบิ่งตอนมันนั่น สีดำนั่นแหม มันสิเหลือบ่เนี่ย มันสิเหลือนกบ่ทุกคน สิได้เบิ่งตอนสีดำบ่ มันสิ พันธุ์นี้มันสิแดงก่อนละจ้ะ เอ้า ทุกคนเห็นบ่เนาะ ยายเจิมก็หันหน้าหันหลัง เอา เนี่ยจ้ะ พันธุ์เนี่ยมันสีอันแดง แล้วสุกจ้ำๆ มันสิเป็นสีดำนะจ้ะ เอา รอดบ่รอดก็ถ้าเบิ่งดู มันสิเหลือบ่ เหลือนกบ่ เอาแค่นี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวยายเจิมพาไปเก็บไอ้สตรอเบอรี่ มาเลยจ้ามาเก็บสตรอเบอรี่กับยายเจิมเก็บรอบที่3จ้ะ รอบที่2ยายเจิมเก็บไปแล้วล่ะ แต่ถ่ายคลิปแล้วมันมืดน่ะจ้ะมื้อนี้ก็สิมืดคือเก่าแล้วว่าเนี่ย มาจ้ามาเก็บนำกันสตรอเบอรี่แดงเต็มอยู่ มาเด้อจ้ะทุกคนมาเก็บสตรอเบอรี่กับยายเจิม มื้อนี้สุกหลาย ที่เก็บไปฝากย่า ที่เก็บไปฝากย่ากับไป พี่ชายอันสเตฟานนำ เรียกว่าที่ใส่ถุงมืออยู่น่ะ ใส่ถุงมือเก็บ มันบ่ต้องใส่ก็ได้ดอก เพราะเพิ่นก็ไปล้างเอาก็ได้ดอก เนาะ เอาไว้นี่กัน ถุงมือ กบๆมีสองถาดพุ่นเด้มื้อนี้ มาเอาไว้นี่ก่อนอันนี้ เก็บไป3รอบแล้วทุกคน รอบสองอันยายเจิมก็ถ่ายคลิปละ มันมืดก็เลยบ่ยังบ่ทันได้เอาลงเลย จะเอาคลิปนี้ละลงก็ จะเอาคลิปนี้ละลงมันบ่มืดปานใดเห็นบ่เนี่ยทุกคนเห็นยายเจิมเก็บบ่ ยายเจิมใส่รองเท้าอย่างนั้นเลยเด้มื้อนี้ เตรียมพร้อมมื้อนี้อัน รองเท้าผ้าใบเลย โอ้ยยายเจิมก็ได้ยินเสียงนกมันมากินเบิดแล้วเชอรี่ยายเจิมนี่ สิเหลือบ่น้อนี่มันมาเป็นทีมเลยนี่ จังไดดีนอ บอกเตฟ้าเราผ่ามาคุ้มบ่นอ เอายายเจิมมันเก็บทั้งเบาไปละทุกคนเลย เอาทางสั้นไอ้ ยายเจิมมันสิเก็บก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวเก็บแล้วอันยายเจิมก็สิถ่ายให้เบิ่ง ใหญ่ เดี๋ยวเก็บแล้วยายเจิมไปถ่ายเบิ่งเด้อจ้ะ เนี่ยทุกคนยายเจิมเก็บสตรอเบอรี่แล้วเหรอ มาจ้ะ ได้สอง ตะกร้า อันนี้ตะกร้าหนึ่ง สองสายพันธุ์จ้ะ มันมีสองสายพันธุ์ สายพันธุ์นี่นั่นมันเป็นสายพันธุ์ สายพันธุ์เดนมาร์กจ้ะเนี่ยสายพันธุ์เนี่ย เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่มันอยู่ไกลบ่นะจ้ะสายพันธุ์เดนมาร์กจ้ะ อันนี้เป็นสายพันธุ์เดนมาร์ก อันนี้สายพันธุ์ใน สวีเดน สายพันธุ์นี้จะหวานนะจ้ะ เอาเดี๋ยวยายเจิมไป ถ่าย เบิ่งใกล้ๆก็ได้ ยายเจิมที่พาไปนั่งตู้แล้วถ่ายเบิ่งใกล้ๆ ไปท้องถาได้ติคือ แดดก็ฮ้อนอยู่แล้วก็ฮ้อนแล้วก็บด จ้ะ ทุกคนยายเจิมเก็บสตรอเบอรี่ก็แล้วแล้ว เก็บสตรอเบอรี่แล้วละจ้านี่ได้สองอัน ได้ตะกร้าหนึ่ง หลายอยู่เก็บเที่ยที่สามนี่แหละจ้ะ เก็บเที่ยที่สามนี่ก็ถ้ารวมเป็นนับเป็นกิโลเนาะแต่บ้านนี้เขาเอิ้นอันว่าเป็นลิตรเขาจะนับเป็นลิตรแต่ยายเจิมนี่ว่าเป็นกิโลเลย ได้แล้วละจ้า5 กิโล3เที่ยนี่นะ อันนี้นั่นพันธุ์สวีเดนจ้ะ สายพันธุ์สวีเดนอันนี้หวานหวานหวานฉ่ำจ้ะโอ้ยเนาะ หวานฉ่ำ อันนี้เก็บอันที่เอาไปฝากอัน ปู่กับย่ากับพี่ชายกับอันพี่สะใภ้ตีฟ้านอันเนี่ยมือเนี่ยจ้ะ อันนี้พันธุ์เดนมาร์ก นี่จะพันธุ์เดนมาร์ก ยายเจิมเว้าแฮงบ่ อันทุกคนถ้ายายว่ายายเจิมเว้าแฮงเว้าจั่งใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อ ยายเจิมนั่นเว้าแบบว่า ยังกั้นหายใจแล้วค่อยเว้านะ ถ้าบ่นั่นเดี๋ยวมันสิค้างไกลมันสิค้างมันสิ บ่ออกเป็นคำนั่นแหมทุกคน ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า เอายายเจิมก็มาอันรีวิวสตรอเบอรี่ให้เบิ่งนี่ล่ะจ้า แล้วก็สิไปกินให้เบิ่งนำ เอาแค่นี้เด้อจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เออลืมไปยายเจิมไปถ่ายอันในอันบลูเบอร์รี่ ป่าให้เบิ่งนำเดี๋ยวคลิปลงนำเด้อจ้า โอเคจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า ทุกคนมีความสุขเด้อจ้าเด้อสตรอเบอรี่ให้ทุกคนกินจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้ะทุกคน เพิ่นว่ายายเจิมคือมาอยู่ป่าหยังเฮ็ดหยังนี่วะ ยายเจิมสิพาพี่น้องสุผู้สุคนมาเบิ่งป่าบลูเบอร์รี่จ้า ไปจ้าไปเบิ่งนำกัน ป่าบลูเบอร์รี่ เดี๋ยวยายเจิมถ่ายใหม่ <laughs> ยายเจิมก็ตื่นเต้นป่าบลูเบอร์รี่ เดี๋ยวถ่ายให้ทุกคนเบิ่งกันเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย บ่แม่นเขาสิมาตัดบ่น้อบัดนี้เนาะเนี่ยเขาหมายไว้จั่งซี้ทุกคน ถ้าเขาหมายไว้แบบเนี้ยเขาสิมาตัดไอ้ป่าออกเด้เนี่ย ตัดออกแล้วยายเจิมสิได้ไปเก็บสตรอเบอรี่ป่าอื่นอีกแล้วเนาะสตรอเบอรี่ว่าซั่นบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ไสเนาะยายเจิมสิพาไปเบิ่งใกล้ๆก่อนนะ โอ้ยแม่นแล้วเนี่ยทุกคนเอ้ยเขาสิมาตัดแล้วเนี่ยป่าเนี่ย โอ้ยเนาะ ป่านี่น่ะมันดกซั่นเด้มันแล้วมันก็ใกล้บ้านนำ ป่าบลูเบอร์รี่ป่าเนี่ย เนี่ยจ้าที่ไปอันตลาดก็เลยมาถ่ายทุกคนเบิ่ง ว่าบลูเบอร์รี่มันมีหน่วยยัง ใช่ล่ะคือหน่วยมันน่ะ เจิมสิถ่ายหม้องใด เดี๋ยวถ่ายนิ่งๆให้ทุกคนเบิ่งก่อน ทำไมมันคือบ่ค่อยมีหน่วยว่าปีนี้วะ หน่วยมันคือบ่ค่อยมีอะ เบิ่งทุกคนไปเบิ่งไกลๆดู นั่นน่ะ มันเป็นหน่วยนั่นแหม เห็นบ่ เอา ยายเจิ้มก็พามาเบิ่งป่าบลูเบอร์รี่เด้อจ้า มันบ่ค่อยดกเลยปีนี้ บ่ค่อยดกปานใดนะจ้ะ อันพุ้นละดกบ่ดกก็จะได้พอกินอยู่ดอก เอาแค่นี้แล้วจ้าเด้อ แล้วยายเจิ้มไปอัน ตลาดซื้อของก่อน ซื้อข้าวกับน้ำกินก่อนแล้วพุ้นละยามได้เก็บพุ้นละสิมาถ่ายให้เบิ่งอีก เด้อจ้า